พระอาจารย์ครับ โรคไหลตายเป็นบุญหรือเกิดจากกรรมอะไรครับ
ถามว่าเป็นบุญหรือเป็นอะไรยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดถึงอายุไขเช่นอายุแปดสิบ เก้าสิบหรือว่าร้อยปีไปแล้วสังขารมันหมดสภาพแล้วก็นอนแล้วก็หลับแล้วก็ละสังขารไปเฉยๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญไม่มีความเจ็บปวดทรมานต่างๆแต่ถ้าเกิดว่ายังเพิ่งอายุยี่สิบ สามสิบทำงานหนักแล้วก็ไม่ตื่นไปเลยเพราะว่าเหนื่อยจัดเกินไปพักผ่อนไม่พอศัพท์ไทยบอกไหลตายคือตายด้วยการทำงานหนักเกินไปเหนื่อยเกินไปถ้าอย่างนี้ก็เป็นวิบากกรรมอันหนึ่งที่ว่าทำให้มีอายุสั้นเพราะภพในอดีตก็เคยผิดศีลเรื่องปาณาติบาตเช่นว่าไปทรมานสัตว์ด้วยการใช้งานหนักเกินกำลังของไทยเราชาวไร่ชาวนาเป็นชาวพุทธสมัยก่อนใช้ควายไถนาเขาจะถือกันว่าจะใช้ควายไถนาไม่เกินกลองเพลดังก็จะปล่อยให้ควายได้ไปพักอาบน้ำให้มันขัดสีฉวีวรรณมันจะได้พักแล้วพรุ่งนี้เช้ามันสดชื่นแล้วกำลังดีแล้วมาลุยกันต่อคือจะไม่ใช้งานมันหนักเกินกำลังแต่ใครที่ไปทรมานสัตว์ใช้งานสัตว์หรือว่าใช้งานคนอื่นเกินกำลังกว่าที่ควรเป็นจนกระทั่งป่วยไข้ไม่สบายทรมานถึงคราวตัวเองก็จะเจออย่างนั้นบ้างเจริญพร